สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการเครื่องมือเครื่องใช้ของตัวโปรแกรม Visual Studio นะครับ เวอร์ชันนี้ผมจะใช้เวอร์ชัน 2010 นะครับ บางท่านเนี่ยอยากเขียนโปรแกรม ก็คืออยากเขียนเป็นนั่นแหละ แต่ว่าปัญหาคือ ไม่เคยเรียนมาก่อนไม่เคยมีความรู้เรื่อง Visual มาก่อนนะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสมา แชร์ความรู้ที่มีนะครับแล้วก็ เริ่มต้นรู้จักทำความรู้จักกับตัวเจ้าโปรแกรม Visual เลยนะครับอันดับแรกเลยเมื่อท่านติดตั้งเสร็จนะครับ จะเป็นโลโก้แบบนี้ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย นะก็มาถึงตรงนี้ กรณีที่เรา เปิดมาแล้วเราจะสร้างโปรเจกต์ของเราเลยก็กดที่ New Project นะครับตรงนี้ กดเข้าไปเลย นะแท็บเครื่องมือตรง Install Template นั้นก็จะมี ภาษา C Sharp C++ F Sharp แล้วก็ Database ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะแนะนำตัว Visual Basic ก็คือภาษา VB หรือ ภาษา C ถ้าท่านถนัดนะครับก็หลักการเขียนเหมือนกันเลยครับเพียงแค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ name จะเป็น ชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ส่วน location ก็เป็นที่เก็บนะครับ ที่เราจะเซฟตัวโปรเจกต์นั้นไว้นั่นเอง location name ก็เหมือนกับตัวนี้เลยก็คือ name นั่นแหละ ให้กด browse นะครับ กด browse ไปก่อนแล้ว ท่านจะเซฟไว้ที่ไหน ก็อยู่ที่ความสะดวกของท่านนะครับ นะ ผมจะเซฟไว้ที่ project แล้วก็ NoSQL แล้วกันเพราะว่าผมยังไม่ได้เขียน ภาษา SQL นะครับ เราก็ ใส่ตรงนี้เพราะว่า อะไรเดีย P E T แล้วกันนะ แล้วกด select folder สังเกตดูนะครับว่าตอนนี้พาธของเราเนี่ย ก็เครื่องของท่านก็จะอยู่ที่ท่าน เก็บไว้นะครับโฟลเดอร์ชื่อว่า T นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อโปรแกรมของเรา ผมจะตั้งเป็น test 1นะสังเกต แล้วจากนั้นกดโอเคเลยครับ เอาก็จะได้ from 1 มา 1 from แบบนี้นะครับ ก็นำเมาส์ชี้สามารถขยาย หดนะ ก็จะเอากว้างขนาดไหนก็อยู่ที่ งานของท่านเลยนะครับ ตรงนี้ from 1 เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ โดยหา ไปที่ เครื่องมือ property แล้วจะมีคำว่า text นะ ก็คือ ใส่เข้าไปเลย ทดสอบแล้วกัน นะสังเกตได้ว่า เจ้าตัว title bar เนี่ยก็จะเปลี่ยน เวลาเรารันโปรแกรมเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะ ขออภัยนะครับก็คือตัวโปรแกรมที่ผมเขียนนั้นมันบังตัวไฟล์ debug อะไรพวกนี้อยู่ ก็เวลารันเนี่ยก็จะกด F5 หรือว่ากดตรงปุ่มสีเขียวๆนี้ก็ได้นะครับปุ่มนี้นะ จากนั้น ปุ่มเราจะเอามาทำอะไร นะตรงปุ่มกดอะไรต่างๆนะครับ จะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือ นะครับ อยู่ตรงคำว่า toolbox ให้กดหนึ่งครั้งลงไปนะครับ แล้วสังเกตว่าจะมี กล่องเล็กๆ เขียนว่า AB ให้เราจะกดลากแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกด วางเลยก็ได้แล้วค่อยมาปรับ ขนาดทีหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะเปลี่ยนข้อความข้างในยังไง ก็มองหาตัวนี้เลยครับ text box นะครับ เปลี่ยนไปเลย ตกลง นะ แล้วก็ ออกโปรแกรม ฟอนต์ตัวเล็กไปนะฟอนต์ตัวเล็กไปเราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ กด ทีละตัวก็ได้ หรือเราจะคลุมแบบนี้นะครับ กดเมาส์ค้างแล้วก็ลากนะครับ กดเมาส์ค้างลากให้คลุมเป็นกรอบสี่เหลี่ยมคลุมเข้าไป หาคำว่า font นะ แล้ว สังเกตดูจะมีปุ่มเล็กๆอย่างนี้ให้เรากดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นขนาด ชนิดของฟอนต์นะครับ เราจะใช้ตัวไหน ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นความหนาความบางของฟอนต์ความเอียงนะ นี่ก็จะเป็นขนาดฟอนต์นะครับ 20แล้วกัน กดโอเคนะก็จะได้แบบนี้นะก็คือเปลี่ยนฟอนต์แล้วเราจะใส่สีได้ไหม ใส่สีตรงนี้เลย font color นะครับ ให้กดตรงสามเหลี่ยมชี้ลงนะ กดเลย แล้วก็ เลือกสี อันนี้เป็นสีตัวอักษรนะครับ ส่วนสี <coughs> ปุ่มเราต้องเลือกตรงนี้นะครับ back color นะครับ นะ โอ้ สีมันกลืนกันไป เอาสีอ่อนๆนิดนึงนะครับสีเขียวนะสีจะได้ตัดกันนะครับก็เป็นประมาณนี้ถ้าออกโปรแกรมแล้วก็เป็นสีแดงก็ได้นะครับ นี่ เวลากดรันกด F5 ก็ได้ หรือจะกด ปุ่มสีเขียวนี้ก็ได้นะครับนะตกลง นะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วข้อความเราจะนำข้อความมาวางได้อย่างไร ข้อความก็คือตัว label นะครับ ที่เป็นตัว A สีดำๆเรานำมาวางเลยครับ นะ วางปุ๊บเนี่ย หัดเขียนโปรแกรม เราก็มาปรับฟอนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ ให้คุมดำไม่ใช่คุมดำใช่ไหมคุมสี่เหลี่ยมเนาะคุมสี่เหลี่ยมไม่ใช่คุมดำนะ เพราะว่ามันไม่มีสีดำ แล้ว กดที่ฟอนต์ จะเลือกเป็นตัว ฟอนต์ที่สวยนิดนึงนะ ตรงนี้เลย ลูซิดาอะไรผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ ตัวหนานิดนึง นะ ก็จะเปลี่ยนสีฟอนต์ให้เป็นสีอื่นนะครับ กดตรง font color นะครับ font color แล้วเราก็ กดเข้าไปเป็นสีเขียว ก็จะได้โปรแกรมนี้แหละนะ โอเค การออกโปรแกรม ให้ ตัว Visual เนี่ยโปรแกรม Visual เนี่ยก็คือจะทำงานเป็น Event นะก็คือต่อเมื่อที่เรากดปุ่มนี้ มันจะทำงานเป็น Event นะครับ ถ้าผมจะเอา Event ตรงออกโปรแกรมเนี่ย ผมก็ถ้าเวลาผมเอาเมาส์ชี้กดนี้ปุ๊บให้ออกโปรแกรมนะ ผมก็ดับเบิลคลิก เข้าไปเลย สังเกตได้ว่า จะมีอยู่2ฟอร์ม นะ ตรงนี้จะเป็นดีไซน์นะครับ สังเกตดูใน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม จะเขียนว่าดีไซน์ส่วนนี้จะเป็น .vb ไว้เลยนะครับ การออกโปรแกรมเราจะออกยังไง โดยที่เราไม่ต้องกด ตรงกากบาทนะครับ ตรง cross นะครับ ก็คือเราอยากให้ user เนี่ย กด ออกโปรแกรม ปุ่มเดียวถึงจะออกโปรแกรมได้นะครับ เราก็มาทำงานตรงอีเวนต์นี้เลยนะ แต่มันคลิกลงไปครับ สังเกตจะมี private sub ก็คือจะอยู่ในเฉพาะ ปุ่มนี้เท่านั้นนะครับ ก็ให้เป็น ใส่เข้าไปเลยครับ me dot close ก็คือให้ฉันปิดตัวฉันเองนะในความเข้าใจของผมนะครับ ให้ฉันปิดตัวฉันเองนะ ก็ สังเกตดูนะครับ ผมกดปุ่มออกโปรแกรม นะโปรแกรมก็จะหยุดทำงาน อัตโนมัติไปเลย นะ ปุ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ 10 นาทีละ เดี๋ยวเรามาต่อวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ